ก็วันนี้แน่นอนว่าหนีไม่พ้นยังไงต้องเลือก defensive ก่อนนะฮะ
อาต้อง Defensive มาแล้วครับ
ก็เลยหยิบ ADVANC มาแนะนำอีกทีนึงคือโอเคเมื่อวันศุกร์ราคา ADVANC ก็ลงนะ
ลง ลง
แล้วก็แต่ว่าก็จะเรียกว่าไม่ได้แบบว่าหนักหนาสาหัสมากนะก็คิดว่าวันนี้เนี่ยทรงน่าจะคล้ายๆกันคือน่าจะพอลุ้นว่ายืนแข็งกว่าตลาดได้หรือลบก็ลบน้อยกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจโลกแผ่ว การส่งออกเราแผ่วแล้วก็ทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจไทยเราแผ่วเนี่ยแน่นอนว่าเงินในกระเป๋าเราก็จะต้องถูกใช้ไปในสินค้าที่จำเป็น
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับเอ่อมากขึ้นนะครับตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกก่อนซึ่งแน่นอนว่ามือถือเนี่ย ยังคงเป็น สินค้าบริการจำเป็นเป็นปัจจัยที่ห้า
จำ ใช่ครับ ใช่
นะของเรานะเพราะว่า เราขาดไม่ได้เลยนะการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับก็เลยเลือก
<coughs> อืมข้อมูลข่าวสารต่าง ๆ
ADVANC มานะครับ ปีที่แล้วเป็นปีที่ ADVANC โตดีมากนะครับจากทั้งรายได้ทั้ง
โอ้ยืน
Margin คือยกฐานมาดีเลยนะครับเราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะยังเห็นการเติบโตต่อเนื่องนะครับอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก
ครับ
ภาพก็ยังเป็นภาพเดิมนะคือการแข่งขันเบาลงจาก
ครับ
ผู้เล่นในตลาดที่เหลือเพียงแค่สองรายคือ ADVANC กับ True ถึงแม้ว่าแบรนด์อาจจะยังมีสามแบรนด์นะแต่ว่าผู้เล่นน่ะเหลือสองรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันเบาลง
อืม ครับ
บวกกับ การประมูลคลื่นความถี่ที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงอาจจะไตรมาสที่สองหรือถ้า delay ก็ครึ่งปีหลัง
ครับ
ก็คิดว่าจะไม่แพงเท่ากับในอดีตเพราะว่า
อืม
ผู้เล่นที่จะประมูลน่ะ
เพราะว่าผู้เล่นเข้ามาประมูลน่ะไม่แข่งกัน ไม่ได้แข่งขันยาก
ณปัจจุบันยังไม่เห็นข่าวนะว่าจะมีใครหน้าใหม่
เออ จะยาม
เข้ามาประมูล
จะไม่ <chuckles>
ถ้ามีข่าวเงี้ยโอเคอาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีแต่ว่าตอนนี้
ไม่มี
ยังไม่มีกับเข้ามาตอนนี้คือ มันไม่มีจุดเปลี่ยนอะไรอย่างตอนนั้นที่ที่มีคนเข้ามาที่แจ๊สเข้ามาเพราะว่าการเปลี่ยนจาก สามจี เป็น สี่จีอ่ะ
โอ้โฮนี่มันมีอ่าอืมอืม
เอออันนั้นมันมีผลไงคือ เข้ามาแล้วทำ สี่จี เลยมัน
ใช่
มันไม่ได้มีข้อที่แบบเสียเปรียบอ่ะของคนที่เข้ามาใหม่อ่ะ
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ คิดว่ารอบนี้ยังไม่มี นะครับก็น่าจะทำให้คลื่นไม่แพงซึ่งคลื่นไม่แพงก็จะเป็นบวกกับ กับกำไรของ
กำไร
ทั้งสองคนอีกรวมถึง ADVANC ด้วยเพราะว่าคลื่นที่แพงคือคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย กับคลื่น เก้าร้อย ถ้าประมูลใหม่แล้วถูกลงนะสองคลื่นเนี้ยเป็นบวกเลย
ครับ
นะต่อ bottom line ทันที
อืม
นะครับหลังจากหมดสัมปทานนะสัมปทานเข้าใจว่าน่าจะหมดประมาณ น่าจะสองพันยี่สิบแปด
กี่ปี
ยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้คืออันนี้มันเป็นการประมูลล่วงหน้านะครับ ส่วนระยะสั้นกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะมีแบบ เฉียดเฉียดหมื่นล้านนะ
โอ้โฮ
เก้าพันห้าร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย อะไรอย่างเงี้ยโต คิว คิว year year ได้แล้วก็เอ่อ synergy ระยะยาวกับ GULF ในการต่อยอดธุรกิจเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ย
ถ้า ดิจิทัลเทคโนโลยี
ก็น่าจะยังมีนะครับก็กำไรทั้งปีเนี่ยอย่าง
นะครับ
Consensus เนี่ยทำกันที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้าน
ครับ
ถ้า สามหมื่นแปดพัน ล้านก็ต้องไตรมาสละ เก้าพันห้าร้อย อย่างน้อยอ่ะ
อืม
อืมก็อันนี้ก็ เผลอๆอาจจะไม่รู้โตดีกว่าที่คาดได้หรือเปล่านะสำหรับตัวกำไรทั้งปีนะครับแต่ว่าก็คงยังไม่ได้มีการปรับหรืออะไรหรอกเพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจต่างประเทศทั้งทั้งในทั้งต่างประเทศเนี่ยคงยังมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็
อืม มีค่อนข้างสูง ใช่ครับ
น่าจะยังเห็นตลาดยืนเลขนี้นะครับก็ยังแนะนำซื้อ ADVANC นะครับปันผลก็ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายตลาดทำกันเฉลี่ยอยู่ที่สามร้อยหก นะครับ
ครับผม
เลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้ก็ยังเลือกตัวที่เรียกว่ายังดูปลอดภัยแข็งแรง
อาปลอดภัยจาก
downside ต่อประมาณการไม่ได้มีเยอะคือไม่ได้มีระดับแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องโดนเอาลงเนี่ยไม่มีคือก็จะพยายามหาหุ้นในลักษณะนี้คือ
อืม
downside ของประมาณการจำกัด
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า downside ของประมาณการมีเนี่ยไอ้ downside ของ
โอ้อันนี้
valuation เนี่ย
เฮ้ย จะตามมาด้วย
ในแง่ของการกด พี อี ลงอ่ะก็จะมีด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เอาตัวที่กำไรแบบ
อืม
ยังแข็งๆก่อน
แข็งแรง อา
ถ้าจะโดนก็โดนเรื่อง valuation อย่างเดียวนี่แหละที่จะกด
ครับ
พี อี ลงมานะครับ